ตารางการแข่งขันออกมาแล้วนะฮะ ผมจะใช้โปรแกรม Team Maker จับทีมนะฮะ จะแบ่งเป็นสองทีม เดี๋ยวจะกดเอ่อ generate teams แล้วก็มันจะแบ่งออกมาเป็นสองทีมนะฮะ ทีมแรกของทีมหนึ่งจะเจอกับทีมแรกของทีมสองไล่กันไปอย่างนี้นะฮะ จนครบสิบสองคู่นี่นะฮะ ทีมหนึ่งก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็ไปตรงทีมสองอย่างที่เห็นนี่นะฮะ ทีมแรกคู่กับทีมแรกนะฮะ ทีมสิบสองคู่ทีมสิบสองโอเคนะ อันนี้เป็นอันเข้าใจนะจ๊ะ ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวจะทำเป็นตารางให้ดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็ดูกันไปก่อน ลุ้นกันไป โอเคนะ อย่างสุดท้ายพาเสียว ก็จะเจอกับสุดท้ายของทีมสองนะฮะ คือ Easy Please อย่างนี้นะฮะ จะระบุเวลาไว้ด้วย อย่างนี้นะฮะ เชิญดูกันตามสะดวกว่าใครจะเจอกับใคร ศึกษาทีมคู่อริเอาไว้ มีเวลากันแค่วันนี้จนถึงวันที่สองนะฮะ แข่งเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงสิบห้า เป็นต้นไป ตามเวลาเนี่ย ถ้าใครเลทห้านาทีก็แพ้บายไปเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะไม่รอ เพราะว่าทีมเยอะนะครับ ยี่สิบสี่ ทีม เอ่อ ยังไม่แพ้บายนี่หว่า ถ้าใครเลทเดี๋ยวจะเอาทีมสำรองเข้าก่อนนะ ถ้าเกิดว่าสำรองหมด ใครเลทก็แพ้บายนะฮะ กติกาก็ตามที่ได้บอกไว้แล้วนะฮะ ติดตามอ่านติดตามดูกันได้ในกลุ่ม Lost Saga by THEGREADT นะฮะ เดี๋ยวจะพิมพ์ชื่อกลุ่มเอาไว้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เช็คตารางกันแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ